SUV ผ่อน 5,000 ตลอดอายุสัญญา ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำราคาไม่เกิน 300,000 เป็นคันไหนไปชมกันค่ะ Mitsubishi Pajero 2.4 GT ปี 2012 สีขาว คันนี้ขับ 4 หรือ 4 wheel ด้วยนะคะ นี่เลยน้องมาเดิมๆเลยนะคะ สีขาวคันนี้มาพร้อมล้อแต่งนะคะ พร้อมใช้งานสภาพสมบูรณ์เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ด้านท้ายของน้องนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดแบบนี้เลยนะคะ และด้านหลังสามารถเปิดพับเบาะเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะโซนข้างในนะคะ ก็จะมีความกว้างมากๆเลยนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเทานะคะ เรียบๆเนาะคันนี้ แล้วก็มีจอมาให้ด้วยนะคะ เครื่องเล่น AM FM นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับ4 4 wheel ให้ด้วยค่ะ และเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมนะคะ สภาพพร้อมใช้งาน พวงมาลัย multifunction มี paddle shift มาให้ด้วยนะคะ น่าใช้งานสุดๆเลยค่ะ สนใจคันนี้นะคะ จองเพียง 199 บาทค่ะ ผ่อนค่างวด 5,000 ตลอดอายุสัญญา พนักงานบริษัทเงินเดือนหมื่นต้นๆ ซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำจบเลยค่ะ สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือโทร 092-447-888 และ 092-954-8016 แอดไลน์เพื่อนๆพี่มนต์ได้เลยค่ะ